โดนตีไปแล้วแต่ก็ถือว่าดีถือว่าโดน เพราะว่าลูก้าจุกเราก็ปั่นเสร็จพอดีเลย จะช่วยเองค่ะ อย่าหวังหลบลมแบบดิจิตอลมาเลยมาเลยค่ะคุณแจ็ค มาค่ะเดี๋ยวเราจะหลอกกลอุบายฮันกันละค่ะ นี่
If we are meant to be, it's terrifying, it's terrifying.
เอาละค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับอีหม่อมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็มาเล่นในวันศุกร์อีกแล้วนะทุกคนSurvivor วันศุกร์นี่หาช้าทุกวันเลยนะเนอะไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมมันหาช้าขนาดนี้ เอาละค่ะก็ขอประทานโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ลงคลิปนานหน่อยนะคะ ก็ขอโทษทีค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ผู้สร้างคลิปนี่คือแบบว่างมงายกับ ROV มากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอีหม่อมก็ไม่เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมผู้สร้างนี่ถึงได้ไปติด ROV ขนาดนี้นะคะ ขนาดชื่อช่องนะคะ ชื่อ Sakadter l dentity 5 นะคะ แต่เสือกเป็น ROV นะคะ แต่ก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่าช่องแบบว่าสตรีมเมอร์คนอื่นนะคะ เขาก็ไม่ได้เล่นเกมเดียวนะคะ ก็ขอประทานโทษด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแบบอุ้ยชื่อช่องอย่างนี้แต่เสลอสารแหนไปเล่นเกมอื่นประมาณนั้นก็ขอประทานโทษด้วยค่ะ เจอมาหลายคนแล้ว ขอโทษนะคะ
อย่าเสือก
มาเข้าเสียงเดิมเอาละค่ะ ตอนนี้ผู้สร้างก็ได้พูดเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ ก็ชี้แจงทุกคนดูนะคะ เฮ้ยไม่เข้าใจเลย นานๆทีที่จะหยิบหมอมาเล่นนะทุกคนก็ขอแบกตี้หน่อยละกัน หวังว่าจะไม่แพ้นะ เฮ้ยทำไมมันโหลดนานจังวะเนี่ยบักปลอบ เฮ้ยลำไยโหลดนานชิบหอย โหลดนานชิบหายแต่นี่ ผู้สร้างอย่าเพิ่งหัวร้อนสิคะเนี่ยเพิ่งโหลดเสร็จพอดีเลยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว เกิดตรงสถานีที่3ซะด้วยสิ เหมือนว่าฮันนี่จะเกิดตรงไหนนะ เราขอปั่นตรงม้าหมุนก่อนละกันนะ เอ๊ะว่าแต่ เพื่อนนี่ปั่นอยู่กันไหนกันบ้างนะ แล้วพี่ลูก้าก็ได้ทำการเชื่อมเครื่องเป็นเรียบร้อยแล้วซะด้วยสิ เอ๊ะเหมือนว่าฮันนี่จะอยู่ ตรง ลูก้าหรือเปล่านะ น่าจะไล่กันอยู่แหละเมื่อกี้เห็นเงาอยู่แวบๆ ใช่หรือเปล่านะ เราก็ต้องปั่นกันก่อนละกันนะ เราไม่รู้นะว่าฮันไล่คนไหนอยู่ เราก็ต้องทำการปั่นนะคะ เพื่อไม่ให้วินาทีการจู้ของเพื่อนนะคะไร้ค่าเด็ดขาดค่ะ เราก็ต้องทำการติดสติกเกอร์แสดงตัวตนก่อนนะคะ ว่าเราปั่นตรงนี้ไม่แบบมีคนอื่นมาสารแหนปั่นเครื่องกูนะคะ ฮันนี่ไล่ใครอยู่นะเนี่ย ไล่ลูก้าอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมจ๊ะ เอ๊ะมันแปลกๆ เนี่ยฮันกำลังไล่ใครอยู่นะเห็นเงาอยู่นะ เอ๊ะ แปลกๆแล้วนะเนี่ยไล่ใครอยู่นะเอ๊ะไม่รู้กล้าจริงๆด้วยเฮ้ โดนตีไปแล้วแต่ก็ถือว่าดีถือว่าโดนเพราะว่าลูก้าจุกเราก็ปั่นเสร็จพอดีเลย ก็ขอบคุณพี่ลูก้ามากเลยนะคะที่ช่วยอีหม่อมให้ปั่นเสร็จพอดีเลย อ้าวล้มซะแล้ว โอ้ย ให้ตายเถอะนะเราต้องรีบไปช่วยเดี๋ยวเราไปช่วยเองนะทุกคนพี่ลูก้าบืบไว้นะ สมอนสีวิ่งมาแล้ว อีหม่อมมาแล้วจ้า เอ๊ะว่าแต่ไปวางตรงไหนนะเอาวางตรงนู้นผมอยู่ตรงนี้ครับมาช่วยผมทีครับ นี่ฮันไม่คิดจะไปไหนเหรอนี่พี่ลูก้าทำใจหน่อยนะคะเดี๋ยวสมอนสีจะช่วยเองค่ะ อย่าหวังหลบลมแบบดิจิตอลมาเลยมาเลยค่ะคุณแจ็คมาค่ะเดี๋ยวเราจะหลอกกลอุบายฮันกันละคะ นี่ ตีเก้าอี้ไม่ได้นี่นะหลอกยากจริงๆเลย งั้นต้องใช้แผนนี้เอาพี่โจรมายังไงเนี่ยไปเลยพี่ลูก้าน่าจะ body block ให้ไม่ทันนั่นไงจริงๆด้วยไปก่อนเลยน้องหม่อมไม่ต้องห่วงพี่ชีวิตน้องต้องรอด โอ้ไม่นะพี่ลูก้ายอมเสียสละเพื่อน้องแท้ๆเลยมาค่ะเดี๋ยวน้องขอตอบแทนบุญคุณพี่ลูก้าเองนะคะเดี๋ยวน้องจะช่วยพี่ลูก้าเองขอบคุณมากเลยนะน้องหม่อม
เอาเฮ้ยรีบๆช่วยกันอีกวะ
ได้เลยค่ะพบฉายมาเดี๋ยวช่วยเองช่างจ้าซะเหลือเกินเอ้าทำไมกดดึงไม่ได้เนี่ยไปเร็วพี่ลูก้าไปเร็วมาเดี๋ยวน้อง body block ให้พี่ไปเร็วชิดซ้ายหน่อยพี่อะตึ๊บเรียบร้อยทีนี้ตัวใครตัวมันแล้วนะพี่หนึ่งนะคะขอพักฉีดนมแป๊บหนึ่งค่ะจะได้ฉีดคลอโรฟิลเข้านมเรียบร้อยค่ะฉีดอีกทีนึงโอ้ยโอ้ยไม่เห็นใหญ่ขึ้นเลยวะ มาค่ะพี่ลูก้า จะได้ไหมจะรอดไหม เอ้า พี่ลูก้าหนูดูแลภรรยาพี่เองนะคะพี่ลูก้าไปอย่างสันติและไมตรีนะคะ หนูขอโทษด้วยค่ะ หนูคงไม่มีเวลายืนไว้อะไรพี่ลูก้าได้นะคะ
ซื้อสีโปสเตอร์มาให้เมียพี่ด้วย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหม่อมจะซื้อให้นะคะ เอ้ามีคนปั่นตรงนี้นี่นะเอ้าพี่พบฉายเหรอเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้คะ
น้ำพริกอยู่เนี่ยมาช่วยกันปั่นดิ
แล้วค่ะคุณพี่ดุเป็นหมาเลยนะคะอ้าวปั่นก็ใกล้จะเสร็จแล้วนี่นะเราให้ปั่นทำไมเนี่ยพี่ เอ๊ะว่าแต่เกมนี้ยังไม่เห็นพี่อีไลเลยนะพี่อีไลนี่อยู่ไหนเนี่ยมีเกมนี้มีผู้เล่นแค่3 คนหรือไงเนี่ยฮะ แล้วพี่ลูก้าก็ตายแล้วซะด้วยสิเอ้าอยู่นี่นี่เอง ถึงว่าเมื่อกี้นี่ใครพังไม้แล้วพี่จะพังไม้ทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเลย เฮ้ยมึงนี่ว่าไม่เข้าใจทุกอย่างเลยนะมึงเนี่ยฮะอีมอมเข้าใจหาเลยมึงซิ พูดแต่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้จะพูดหาอะไรแล้วใช่ไหมอ้าวพี่ อ้าวก็อีหมอมไม่เข้าใจนี่นาผิดตรงไหนละกูขอโทษ กูแค่รำคาญมึงอะอะไรอะไรก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ เห็นไหมเนี่ยโจรโดนตีเนี่ยมึงเข้าใจไหม เฮ้ยโดนคนภาคบ่นอีกแล้วน่ารำคาญจริงๆอ้าวพี่โจมาอยู่กลางไม้เลยพี่เดี๋ยวน้องจะพักไม้ใส่หน้าฮันเอง มาเลยมาเลยคุณฮัน มาเร็วพี่โจเดี๋ยวน้องช่วย body block ให้ขอบคุณมากเลยนะน้องมอมเอ๊ะพี่โจนขึ้นสไลเดอร์ไปเลยพี่มาเดี๋ยวน้องคอย body block ให้นะคะเอา อ้าวนั่นไงตายจนได้บอกเลยว่าอย่าลงไปเอ้าแล้วน้องจะช่วยพี่ยังไงเนี่ยเอ๊ะแต่พี่เขาก็นั่งได้เฟสแรกนี่นา มาเลยค่ะเดี๋ยวน้องช่วยพี่เองนะคะ มาช่วยพี่ทีน้องมอมเมื่อกี้พี่ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยได้เลยค่ะแต่ถ้าพี่พลาดอีกนี้พี่ต้องไปสู่สุคติแล้วนะคะเอ๊ะว่าแต่เครื่องนี้ก็ดังนี่นาปั่นได้เท่าไหร่เนี่ยเอ้าเยอะอยู่นี่นา มาเลยมาเดี๋ยวหมอมปั่นแป๊บนึงนะคะ ยื้อเฟสแป๊บนึงค่ะเอ๊ะนี่ไม่ได้แดกกูหรอก เอ๊ะนี่คุณแจ็คอะต้องโดนแล้วสปินไปช่วยเอาไปช่วยกันแล้วเหรอเอ้า แล้วไม่บอกกันมั่งเลยให้ตายเหอะน่ะ แล้วก็เอาไทยไปซะด้วยนะน่ะ ให้ตาย มาค่ะเดี๋ยวหมอฉีดนมแป๊บนึงนะคะ body block พวกพี่นะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเครื่องนั้นเดี๋ยวกาดขอปั่นก่อนละกันนะคะเพราะว่ามันเหลือหนึ่งเครื่องไงถ้าไม่ปั่นนี่มันจะได้ออกกันตอนไหนคะ เอ๊ะ
Hello,
เอ้าแจ็ค
it's me.
เอ้ยปั่นก่อนไม่ได้หรอไปเล่นคนอื่นก่อนได้ไหมเฮ้ยมาจูกับกูมาถ้ามึงอยากได้กูนักใช่ไหมมาจูกับกู แม่อืด อืดกูจะตายกูจะตายกูจะตายถ้ามึงไม่ตีเลยกูจะตายโอ้ยพี่แจ็คอย่าเวียนเทียนกับหนูเลยหนูขอร้อง อ่ะพังไหมอ่ะข้ามแบบ สวยอ้าวทำไมทำอย่างเงี้ยอ้าวทำไมมึงข้ามอย่างงี้ GM มึงปรับเกมมาใหม่นะกูจะแจ้งเฮ้ยทำไมมันถึงได้ข้ามอย่างเงี้ยนะไม่เข้าใจจริงๆเนี่ย กูนี่ไม่เข้าใจหลายครั้งเลยนะกี่รอบแล้วเนี่ยกูก็นับไม่ถ้วนแล้วแหละฮะ พี่ค่ะมาช่วยทีค่ะเมื่อกี้นี่คนภาคพูดนะคะผมไม่ได้เป็นคนหยาบคายนะคะเอ๊ะใครก็ได้มาช่วยน้องที พี่อีไลช่วยน้องด้วยมาเดี๋ยวพี่ช่วยน้องเองนะน้องมอมเดี๋ยวพี่จะช่วยน้องเองเอ๊ะพี่อีไลอย่ายุ่งยุ่งยุ่งสิคะเดี๋ยวน้องจะลอยแฝดเอานะ เอ๊ะว่าแต่นกพี่อีไลนี่ยังไม่ใช้เลยนี่นา พี่อีไล พี่อีไลเร็วๆสิคะมึงรีบช่วยกูเร็วๆดิปักปอบเอาเฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเอ้า บุญคุณครั้งนี้พี่เดี๋ยวน้องจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ถ้ามึงมาช่วยอย่างนี้มึงไม่ต้องมาเหอะ <laughs> มึงปล่อยให้กูเลยเฟดตายสักก็ดีฝ่านะ ขอบคุณแม่นะพี่อีไลที่ช่วยกู <laughs> มันดักมันดัก มันดักเราวิ่งอ้อมค่ะสวนฮันแบบดิจิตอลหลอกฮันแบบโกลูบายมึงก็ไม่ตีอีไลสักทีตีสักอ้าวจุดได้สวยมากเลยเพื่อน เตรียมเครื่องถอดรหัสไปเร็วใช่ไหมเรารู้นะเมื่อกี้เป็นส่งข้อความมาอยู่เราเห็น เอ๊ะ นี่พี่ค่ะอย่าไล่ตามหนูเลยนะคะ ยังไล่ตามหนูอีกแล้วเนี่ย เราจะไปขึ้นสวนสนุกทันไหมนะขอบคุณพี่อีไลมากเลยนะคะ ที่ ช่วยหนูนะคะ ถึงแม้หนูจะขอพี่อีไลอยู่นิดๆนะคะ ไม่นิดแล้วหรอมั้งฮะ เอ๊ะจะขึ้นรถไฟทันไหมนะเนี่ยฮะ เอ๊ะต้องทันแล้วแหละทันไหมติดติดติดเอาไม่นะน้องหายอ้าวต้องตายแล้วแหละอ่ะ โอ้ยเดินมันเดินติดไว้เนี่ยฮะ ถ้าเดินไม่ติดนี่บางทีก็อาจจะรอดนะหรืออาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้ค่ะ พี่แจ๊คเนี่ยอีกหนึ่งคนเนี่ยก็จะชนะแล้วพี่อ่อนให้หนูหน่อยไม่ได้เหรอคือ โอ้ ไม่เอาก็ไม่เอา บินไปสู่สุคตินะ น้องหม่อมต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เอานี่ทำไมรีบจบคลิปจังเลยอ่ะพี่ กูจะรีบไปเข้าห้องน้ำกู เอาเหรองั้นจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ก็บ๊ายบายทุกคนด้วยนะคะ ติด subscribe และแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมนะคะ